สวัสดีครับก็คลิปนี้นะครับช่างเบตมา รีวิวนะครับ เป็นการรีวิวงานซ่อมแบตเตอรี่นะครับ เป็นการซ่อมแผงวงจรแบตเตอรี่นะครับ จากก่อนหน้านี้ครับ เครื่อง notebook เครื่องนี้ครับ เป็นเอ่อ ThinkPad นะครับ มัน on แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ ก็ลองเช็คดูแล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่ไม่ได้เสียนะครับช่างเบตลองเช็คดูนะครับ ก็ ไปเจอว่ามันมีแผงวงจรนะครับ ที่มันควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันเสียหายนะครับเนี่ยครับช่างเบสก็ได้ทำการซ่อมแล้วครับ แล้วก็ทำการ ปะทำแผลครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการซ่อมแบตเตอรี่นะครับ ให้เครื่องเนี่ยมันใช้งาน แบตเตอรี่ได้นะครับ ซึ่งเซลล์แบตเตอรี่มันยังดีอยู่แต่แผงวงจรมันช็อตเสียหายนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากพวกไฟตกไฟกระชากแล้วมันช็อตมาที่เมนบอร์ดก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับช่างเบตมารีวิวงานซ่อมนะครับ เป็นการซ่อมแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้ซ่อม แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาจริงๆเราก็ สมมุติว่ามันมี part แล้ว part แบตเตอรี่มันหาได้ง่ายนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ แต่อันนี้ครับ มันเป็นเครื่องที่มันเป็นเครื่องนำเข้านะครับ แล้วอะไหล่นะครับ part แบตเตอรี่ในไทยนะครับ มันไม่ค่อยมีเลยนะครับ ต่างสั่งจากต่างประเทศก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับ ก็ลองพอซ่อมเนี่ยให้ลูกค้าพอให้ได้ใช้งานได้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราหาแบตเตอรี่ใหม่นะครับ มาได้แล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปรีวิวงานซ่อมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ